นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เช็คความพร้อมของรถก่อนออกลุยฝน เริ่มเดือนหกของปี ฝนก็เริ่มตกลงมาแบบไม่ทันตั้งตัว หนักเบาก็ว่ากันไป เพราะไม่ว่าฝนจะตกหนักหรือเบา ก็ไม่มีใครอยากจะประสบพบเจอแน่ เพราะช่วงที่มีฝนตกลงมานั้น ไม่ใช่เพียงแค่รถเลอะ แต่ยังทำให้เปลืองน้ำยาขัดเงาไปด้วย แต่ฝนยังให้รถเสื่อมสภาพไปอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงเท่าเรื่องของการดูแลรถเท่านั้น การใช้รถในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฝนก่อให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดในหลายแง่มุม ทั้งจอดรถเสียตากฝนบนทางด่วน หรือรถไถลสไลด์ลื่นลงไปกองรวมกันอยู่ในอุโมงค์ และอีกหลายๆอย่าง งานนี้ เราจึงต้องระมัดระวังในการใช้รถในหน้าฝนให้จงหนัก ที่พูดมานี้ไม่ใช่ให้เลิกใช้รถในช่วงหน้าฝน แต่ทีมงาน Car of Know ของเราอยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมรถให้พร้อมก่อนนำออกไปใช้งานมากกว่า จะว่าไปแล้ว เรื่องการเตรียมรถเพื่อออกไปตะลุยฝนในเมืองที่มีน้ำขัง รอการระบายนี้ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแต่อย่างใด เพราะหลายคนที่ดูแลเอาใจใส่จะเห็นว่าเป็นเรื่องปกติไม่ต่างจากเตรียมรถไปในช่วงฤดูอื่นๆ เพียงแค่เพิ่มรายละเอียดลงไปเล็กน้อยเท่านั้น เอาเป็นว่า ความรู้เรื่องรถครั้งนี้ เรามาตรวจเช็คก่อนว่า ก่อนออกไปตะลุยฝนกันแบบง่ายๆกันดีกว่า น้ำยาขจัดคราบ และทำความสะอาดกระจกรถ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มจากของที่จำเป็นที่สุดในการวิ่งตากฝนนั่นก็คือ ที่ชุดปัดน้ำฝน ตรวจว่ามีการฉีกขาดของยางปัด หรือแข็งกระด้างเกินจะปัดหรือไม่ ถ้าดูแลไปต่อไม่ได้ก็เปลี่ยนซะเลย อย่าลืมว่าเราปล่อยสิ่งนี้ผ่านมาตลอดช่วงหน้าหนาว ต่อมาหน้าร้อน กว่าจะใช้ได้จริงก็ช่วงนี้ แต่มันกลับใช้งานไม่ได้ งานนี้เปลี่ยนสถานเดียวครับ ต้องเช็คทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สำหรับรถรุ่นที่มีชุดปัดน้ำฝนด้านหลัง และในองค์ประกอบเดียวกันคือ ถังพักน้ำฉี่กระจก เช็คว่ามีการรั่วซึมหรือมอเตอร์ไม่ทำงานหรือไม่ ถ้าไม่มีปัญหาใดก็ดีใจด้วย และอย่างที่บอกว่าต้องเพิ่มรายละเอียดขึ้นเข้าไปมากกว่าการใช้รถปกติ นั่นก็คือ ในส่วนของถังพักน้ำให้เราเติม น้ำยาทำความสะอาดกระจกลงไป ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้กระจกใส และมองเห็นทัศนวิสัยได้ดี น้ำไม่เกาะที่กระจกไม่มากเวลาฝนตกหนัก จะเห็นผล หรือจะใช้วิธีฉีดพ่นที่ตัวกระจกและเช็ดออกก็ได้ สิ่งสำคัญงานนี้เสียไม่ได้กับไฟส่องสว่างรอบคัน ต่อมาที่เรื่องของระบบไฟส่องสว่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย รวมถึงไฟเลี้ยว สำคัญที่สุดคือไฟเบรก เหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ การเปิดไฟจะเป็นไฟหรี่ หรือไปเติมยามที่ฝนตกหนัก เพราะถนนบางสาย หรือแม้แต่บนทางด่วนเอง ก็ไม่ได้มีไฟทางให้ตลอด ซึ่งการเปิดไฟจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าไม่เปิด และการเปิดไฟไม่เพียงแค่ส่องสว่าง แต่เป็นการบอกเพื่อนร่วมทางว่ามีรถเราวิ่งอยู่ด้วย และจะดีมาก หากเราเลิกใช้ไฟกระพริบตอนฝนตก สิ่งนี้จะทำให้เพื่อนร่วมทางเข้าใจผิด ว่าด้านหน้ามีเหตุ แทนที่จะไม่เกิดอุบัติเหตุกลับเกิด เพราะคันอื่นกลัวจะเบรกไม่ทัน เลยกดเบรกเต็มแรง คันหลังเบรกตาม แต่ไหลมากระแทกท้าย เพราะไม่คิดว่าจะเบรกกระทันหัน งานนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะมีความเห็นและไม่ได้มโน ทางที่ดีใช้ความระมัดระวังในการขับขี่จะดีกว่า ยาง ส่วนที่ติดพื้นเพียงอย่างเดียว แน่นอนว่าสำคัญที่สุด ดูเอาว่าต้องเติมลมยางเท่าไหร่ เอาที่พอดี ไม่ต้องเติมเผื่อไว้เหินน้ำ ต่อเนื่องกับเรื่องของไฟ นั่นคือสิ่งที่ติดอยู่บนถนนเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือยาง งานนี้ควรเติมลมยางให้ตรงกับค่าที่กำหนดมาให้ ทุกคันมีบอกอยู่แล้ว หากเป็นล้อยางเดิมก็ทำตามได้เลย แต่หากเป็นล้อยางแต่ง ก็ต้องดูจากสเปคผู้ผลิต ว่ายางควรเติมเท่าไหร่ ไม่ควรเกินเติมค่ามากเกินไป บางคนต้องการให้วิ่งไหลดี เติมสูงกว่า สิ่งนี้ดีในยามถนนแห้งปกติ แต่ในยามถนนเปียก มีน้ำขัง งานนี้บินไหลเอาง่ายๆ ทางที่ดีตรวจเช็คลมยางก่อนออกไปซิ่ง แต่หากยางหมด หน้ายางเรียบโล้น งานนี้ไม่ต้องถาม เปลี่ยนสถานเดียว ตามมาด้วยเรื่องของเบรก เช็คให้ดีด้วยว่าแผ่นผ้าเบรก หรือที่เรานิยมเรียกกันว่าผ้าเบรก ยังเหลือพอใช้งาน หากดูท่าไม่ดี เอารถเข้าเช็คเปลี่ยนใหม่ได้เลย เรื่องระบายความร้อนที่ถูกมองข้ามในยามวิ่งฝนตก อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนมองข้ามนั้นคือเรื่องระบายความร้อน หลายคนคิดว่าฝนตกอากาศจะเย็นเครื่องไม่ได้ร้อนง่ายๆ งานนี้ตรงกันข้าม หลายคนเคย overheat ในช่วงฝนตก แต่รถติด พูดแบบนี้อาจจะงง อย่าลืมว่าเครื่องยนต์ทำงานตลอดเวลา ความร้อนก็จะสะสมขึ้น แต่ไม่สามารถระบายความร้อนได้ เพราะไม่มีลมปะทะเพื่อนำเอาความร้อนออกไป เพราะฉะนั้นควรดูน้ำในถังพัก และในหม้อน้ำยังอยู่ในระดับที่กำหนดหรือเปล่า หากละเอียดอีกนิด ก็ดูว่าพัดลมหม้อน้ำทำงานเป็นปกติหรือไม่ ให้ติดเครื่องทิ้งไว้จนกว่าอุณหภูมิที่ได้ หากพัดลมทำงานปกติก็จะหมุนเต็มแรงแบบไร้กังวล สำหรับการใช้รถในช่วงหน้าฝน หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องลุยฝน ชิ้นส่วนหลายๆอย่างจะมีความชื้นสะสม ให้เอาน้ำยาอเนกประสงค์ฉีดพ่นไปตามจุดที่คิดว่าต้องถูน้ำเพื่อป้องกันน้ำ และยังช่วยหล่อลื่นส่วนต่างๆได้อีกด้วย